ค่ะวันนี้นะคะครูไก่จะมาแบ่งปันว่าวันนี้นะศิวิไลมอลล์เหมาะกับใครนะใน EP ที่แล้วบอกไปแล้วเนอะว่าเหมาะกับใครบ้างวันนี้ครูไก่จะมาพูดแยกหัวข้อให้หัวข้อแรกที่ครูไก่จะมาพูดนั่นก็คือสำหรับคนที่ว่างงานพนักงานประจำนะคะหรือว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่บอกว่าศิวิไลเหมาะกับเราทุกคนเพราะอะไรเพราะวันนี้หลายๆท่านหยุดช้อปปิ้งออนไลน์ได้ไหมคะ เราไม่สามารถหยุดช้อปปิ้งออนไลน์ได้จริงไหมคะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องซื้ออะอย่างน้อยๆสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันยาสระผมโลชั่นทาผิวครีมทาผิวน้ำหอมน้ำหอมอะไรอย่างนี้จริงไหมคะแต่ว่าวันนี้ค่ะมันจะดีไหมถ้าวันนี้นอกเหนือจากการที่เราช้อปปิ้งออนไลน์ที่ได้แค่สินค้าแต่วันนี้การช้อปปิ้งออนไลน์ของคุณมันจะสามารถทำให้ตัวเราค่ะทั้งไปผลิตเงินจากเกมก็ได้รวมไปจนถึงนะคะสามารถเข้ามาช้อปปิ้งแล้วสามารถทำให้ตัวเราอะสะสมยอดการช้อปปิ้งของเราไปเรื่อยๆนะสามารถทำให้ตัวเราอะค่ะกลายเป็นหุ้นส่วนรับรายได้รับส่วนแบ่งทางการตลาดกับแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ได้แบบตลอดชีพเห็นไหมทุกคนเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าวันนี้ค่ะช้อปปิ้งออนไลน์ในเมื่อเราหยุดไม่ได้แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราช้อปปิ้งแล้วมันสามารถทำให้เงินในกระเป๋าเราเพิ่มขึ้นสามารถทำให้เราเปลี่ยนจากลูกค้ากลายมาเป็นหุ้นส่วนรับรายได้กับแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ที่เราจะไปไกลกันทั่วโลกนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่า นักเรียนนักศึกษาคนว่างงานพนักงานประจำถ้าคุณมองหาการมีรายได้เพิ่มแค่ดาวน์โหลดค่ะแอปพลิเคชันศิวิไลมาลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปช้อปปิ้งแค่นี้คุณก็เปลี่ยนสถานะตัวเองให้สามารถมาเป็นหุ้นส่วนกับแอปพลิเคชันศิวิไลแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์แพลตฟอร์มสัญชาติไทยของเราได้แล้วค่ะ